โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ตั้งคัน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 สูง
โอ้ยโอ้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  โอ้โอ้โอ้ไม่กล้า ตอนนี้เราถึงหาดพลานะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพานานามาตก หมึกตกปลาหมึกหมึกหอมที่หาดพลานะครับ ก็ตอนนี้ก็ ไป2 โมงกว่าๆไต่ก็มาแล้ว ตอนนี้เห็นแล้วว่าไต่มาแล้วเดี๋ยวเราจะ เตรียมของนะครับ ตอนนี้ก็รอขึ้นเรือนะครับไต่ไปเอาคันเบ็ดอยู่ไต่ลืมคันเบ็ด มั้ง ก็จะ หาดพลาก็จะประมาณนี้ครับมีแนวกันคลื่น มีแนวกันคลื่นมีสะพานยื่นยาวไปแล้ว เขาก็จอดเรือกันอยู่ข้างในนะครับ ก็เดี๋ยว มาเราชมผลงานกันนะครับนานะว่า จะออกมาในรูปแบบไหนแต่สนุก มากับผมสนุกแน่นอน ว่าไต่ไปไหนเนี่ย นี่อัดโชว์เลยมองไม่เห็นด้วย
แกล้งกูหัว
ที่เดิมเลยไต่ ที่เดิมเนี่ย
อ้าวเหี้ยโต๊ะนี่สัตว์
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ไม่ยอมแล้ว
หมึกมายายมาแล้ววันนี้
แย่งหมด
<laughs> ก็ มาขึ้นมาลูกขึ้นมา
หมดไม่สนแล้วชั่วโมงนี้ตัวเธอเล็กตัวใหญ่
หมึกมายายอ่ะจัดหมด
เราเกลี้ยง
ไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับ
ไม่ยายต้องได้กินหมึกไม่ยายต้องได้กินหมึกไม่ยายต้องได้กินหมึก
<laughs> ไม่เล็กนะครับ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ตั้งคัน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 สูง ค่อยๆเบรกออก
กล้องไม่ได้กดมั้งเนี่ยไต่
กดตั้งคัน
มันมีรูป record หรือยังครับไต่ดูให้หน่อยเนี่ยหน้าจอมีหน้าจออยู่มันมีรูป record ไหม
มีมือแล้ว
มี โอเคมี record แล้ว ออกอย่างเดียวเลยอ่ะ เอาวะโทฟี่ปีนี้วะ โอ้ยเห็นตัวไหนเออกอดสัก8หนวดนะ ไม่ยอมเข้าเลย โอ้ย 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 เห็นสายหน้าแล้ว เห็นสายหน้าแล้วแต่ยังไม่เห็นตัวเลย ไอ้ดองแน่เลยนะ มีโอกาสไหมหอมเหรอ ได้ โอ้ยโอ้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  โอ้โหโอ้แม่เจ้า อีหนวดเนี่ย
ไป
มันยังไม่ยอมมา โอ้โห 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 ครับ โอ้โห ปักตูดใช่ไหมไต ให้ผมอ้อมไหม แม่งไม่ยอมเลยอ่ะ โอ้โหตัวใหญ่ยังวะ โอ้ยอย่าออกเยอะนะไอ้ลูก ไตเห็นไม่กี่หนวดอ่ะ แม่งไม่ยอมเลยอ่ะ หลังขัน โอ้ยลูก
ยืนดีๆเหยียบหลังเหยียบหลังหน่อย เหยียบไปหลังหน่อย
เจอถอยหลังนะ
โอเค ยืนให้หนัก
โอ้โหตัวใหญ่ว่ะ
ยืนให้หนักค่อยๆดึงมาหาผม เอียงเข้ามา เออ เอาให้แม่งหมดเลย ค่อยๆเล่น
หมดก๊อกอะบอกเลยโอ้ ตัวใหญ่ว่ะ โอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่หมึกแล้วตัวเนี้ย เย็ดโธ่ โอ้ย โอ้โหไต รอเลยตัวเนี้ยผมอะ
เข้ากล้องให้หน่อย
รอเลย
เข้ากล้อง
เดี๋ยวถอด โอ้โหอัดมา4 นาที ถ่ายครับถ่ายยกอีกก็ได้ถ่ายมันถ่าย วิดีโอไว้อยู่
มา
โอ้โหไตเต่าพาเพลินวันนี้
<laughs> มาถ่ายรูปไงเอารูปนี้ถ่ายเหรอ
ก็ เดี๋ยวเอานี้ก็ได้ครับ แต่ไต่ถ่ายวิดีโอมันถ่ายอยู่เลยตอนนี้มัน record อยู่ โอ้ย โอ้ยตัวโคตรใหญ่เลยว่ะ อุ้ยโทฟี่เลยปีนี้ผม เยดโด <laughs> ตัวใหญ่มาก โคตรใหญ่ครับก็ปิดทริปนะปิดทริปที่บ้านแบตหมดที่ทะเลครับก็ผลงาน2 ชั่วโมงก็ได้อยู่นะแต่เป็นกับแก้มอยู่เอ้ยไม่ใช่กับข้าว ครับก็ผลงานก็จะประมาณนี้ ได้หมึกหอม หอมใหญ่กระดองโทฟี่นะตัวเนี้ย โทฟี่เลยมาเดี๋ยว ผมทำกับข้าวให้กินดีกว่า ทำซาชิมิ นะตัวนี้ทำซาชิมิ ทำลวกจิ้มอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยว จะจัดให้สักเมนูสองเมนู ชึบชึบหนวด ล้างเราก็ต้องล้างน้ำเค็ม ใช่ถ้าล้างน้ำจืดแล้วมันไม่ใช่ มา เสร็จแล้ว หมึกซาชิมิ
อืม
หมึก burn ไฟ
น่ากินจัง
เอ้ยอันนี้หมึกไอ หมึกกระดองลวกจิ้ม สะดุ้งน้ำหน่อยๆก็อันนี้ก็จะเป็นหมึก burn
เบิร์น
หมึก burn ไฟหมึกหอม burn ไฟก็จะมี น้ำจิ้มซีฟู้ด ก็โชยุวาซาบิ
เอาไม่เบิ้งสุกนะ
แล้วก็ นี่เลย ทีเด็ด ผงลาบ
พุงดะ
โอเคครับ
นี่ไม่ยังเขาเอิญ
อันนี้หมึก กระดองครับหมึกกระดองใหญ่แมนหมึกกระดอง
กระดอง นี่เด้
ซาชิมิหมึกหอม
โอ้
burn หมึกหอม
โอ้
โอเคครับ
ผัก
วันนี้ก็ ปิดทริปทำกับข้าวปิดทริปตกหมึกทำกับข้าวกับครอบครัวทริปหากับข้าวให้แม่ยายกิน ขวัญใจแม่ยายบ่แม่
แม่น
<laughs> โอเคครับแล้วเดี๋ยวครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทริปหน้าจะไปที่ไหนเดี๋ยว
<laughs> ของโปรด
ผมจะมา อัปเดตให้อีกทีหนึ่งครับ ครับสวัสดีครับนานะ